วันนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆในการเพาะเม็ดมะละกอให้เปอร์เซ็นต์งอกสูงมีการเพาะเทคนิคอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบนะจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมอย่าลืมฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมเพราะว่ายอดแชร์มีผลในการสร้างรายได้นะครับผมนี่ฮะดูครับเปอร์เซ็นต์รอดสูงเปอร์เซ็นต์รอด เยอะกว่านะครับกับการที่เราเพาะธรรมดานะครับอันดับแรกนะครับเราได้เม็ดมะละกอมานะครับเราใช้น้ำ นะครับผมแบบเพาะโดยผมแช่น้ำก่อนนะครับอันดับแรกคือเราแช่น้ำโดยแช่ในกระป๋องนะครับเทน้ำปกติเข้าไปเลยครับผมเนี่ยประมาณเกือบครึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนะครับ ตามด้วยน้ำร้อนนะครับเราก็เอามือจุ่มดูนะครับ กะว่าแบบเอามือจุ่มไปแล้วนะครับ มันไม่ร้อนนะครับมือเราอยู่ได้นะครับ เนี่ยฮะก็ลองปรับดูครับผมให้พอดีนะครับแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยน้ำก็ตีไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ สักครึ่งกระป๋องหรือสัก 60% ก็ได้ครับผม เนี่ยแบบนี้เลยนะครับก็ลองปรับจุ่มดูครับให้พอดีพอดีนะครับ จากนั้นตามด้วยเม็ดมะละกอของเรานะครับวันนี้ผมสั่งเม็ดมะละกอแขกนวลนะครับแขกนวลดำเนินมานะครับผม ประมาณ 6-7 ซองนะครับ เนี่ยก็จะ ชุดนี้จะสั่งมาปลูกเองนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่าไม่รู้ก็จะเอามาปลูกเองแล้วก็ปลูกที่สวนเองพิสูจน์ดูนะครับผมนี่ฮะ มาดูวิธีการนะครับ ก็เทไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะแกะเทแกะเทนะครับ นี่ฮะก็เราเทใส่น้ำนะครับเม็ดมันจะลอยอย่างนี้นะครับผมนะครับเม็ดจะลอยแบบนี้เลยครับผม นี่ฮะ ถือว่า เนี่ย จัดไปนะครับเทเข้าไปเลยครับ เทให้หมดนะครับ จากนั้นเทเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเก็บไว้ ในร่มก็ได้ในตู้ก็ได้ครับผมเก็บไว้ประมาณ 2-3 คืนนะครับจากนั้นเราเอาออกมาครับผมนี่ฮะอันนี้ผ่านไป 2-3 คืนนะครับ ก็เอาออกมานะครับแล้วก็จะรินน้ำออกนะครับ รินน้ำออกแบบนี้นะครับผม เนี่ยก็เดี๋ยวรินใส่ ผ้าเลยดีกว่านะครับเม็ดจะได้ไม่หกนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยผมก็จะเอาผ้าไว้นะครับ รินน้ำออกก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับเราจะใช้ผ้าห่อไว้เพื่อรักษาความชื้นนะครับ เนี่ยก็จะเทใส่ผ้าแบบนี้เลยครับผม อีกนิดนึงก่อนครับ ต้องระวังเม็ดมันหล่นมันหลุดออกไปนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับ จากนั้นบรรเลงไปที่ผ้าแล้วผมผ้าผมก็ลายดอกสวยๆนะครับเป็นกระโต๊ะผ้าเก่านะครับผม เนี่ยผ้าเก่าเราไม่ใช้น้ำไม่ใช้แล้วครับผม เนี่ยเทเข้าไปเลยแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนะครับ เคาะๆนะครับเพราะว่ามันยังมีเม็ดที่มันติดอยู่ข้างกระป๋องนะครับ เคาะๆไปเลยครับผม ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมนะครับ จากนั้นเราทำการ ให้น้ำรอน้ำมันออกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ดูเม็ดนะครับเราแช่ไปแล้วมันจะบวมน้ำนะครับ2คืนนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยครับผม เนี่ย เราแช่เพื่อให้มันกระตุ้นนะครับให้กระตุ้นให้มันงอกง่ายนะครับผม นะครับ เพื่อให้น้ำมันซึมแล้วเปอร์เซ็นต์งอกง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไม่แช่บางคนก็ทำไมเพาะแล้วไม่งอกเลยนะครับมันใช้เวลานานนะครับเนี่ยแบบนี้เลยต่อไปเราก็หุ้มผ้าแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้แล้วก็ เอาน้ำออกนิดนึงนะครับเพราะมันชื้นเกินเดี๋ยวเน่านะครับ เนี่ย จากนั้นก็ มัดหลวมๆก็ได้ครับผม สำคัญช่วงนี้คือเราไปบ่มไว้ไปอบไว้นะครับก็ผมจะทำแบบนี้ครับผมเอาไปใส่ไว้พลาสติกดำนะครับมันต้องการความมืดนะครับในการงอกต้องการความมืดนะครับใส่พลาสติกดำนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้ในอะไรก็ได้ครับผมมัดอย่างนี้เลยครับ เนี่ยขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ7 ถึง 10 วันนะครับ7 ถึง 10 วัน เราก็ค่อยแก้ออกมาดูครับเดี๋ยวผมจะแก้ออกมาให้ดูครับอันนี้ผ่านไปประมาณ7 ถึง 10 วันครับเปิดมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โอ้ว้าวนะครับนี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ โอ้ดูมันงอกดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับมันงอกยาวมากนะครับเราสามารถที่จะเอาไปปลูกได้เลยครับนี่ฮะเป็นเทคนิคดีๆนะครับ มันจะทำให้งอกเร็วขึ้นนะครับเนาะ ถ้าบางทีเราเอาไปปลูกเลยนะครับมันไม่โดนความชื้นไม่โดนอะไรต่างๆมันจะทำให้มันไม่งอกนะครับแบบนี้เปอร์เซ็นต์งอกมาชัวร์นะครับเอาไปปลูกได้รอดชัวร์นะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่เอามา แนะนำกับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับของช่องเกษตรเมืองช้างไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เพจด้วยครับเราจะ นำเสนอสิ่งที่ดีๆเทคนิคต่างๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ นี่ฮะ มะละกอดูว่ามันงอกมาก็เป็นมีทั้งรากมีทั้งใบแบบนี้เลยครับ ใบสวยๆงามๆนะท่านผู้ชมครับ เนี่ย <coughs> เอาไปลองปรับใช้ดูครับลองปรับใช้ดูนะครับ ของตัวเองนะครับใครที่เพาะแล้วไม่งอกนะครับลองใช้วิธีนี้นะครับได้ผลแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย งอกมาเยอะมากนะครับ ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับอันไหนที่ยังไม่งอกเราก็บ่มต่อก่อนก็ได้นะครับ บ่มต่อก่อนอีกนิดหนึ่งอีก 2-3 วันนะครับ ก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเรื่อยมานะครับผม ตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ